วันถัดมาการคัดเลือก6แผนกรอบคัดเลือกรอบที่2โหให้ตายเถอะแค่รอบคัดเลือกคนก็ตกรอบไปมากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วพี่เสี่ยวหมิงบอกว่าจะไปจัดการธุระสำคัญก่อนบอกให้เราอย่าสายล่ะ ในเมื่อพี่หวังบอกให้เราอย่าสายแล้วตอนนี้พี่หวังเขาไปที่ไหนกันนะข้าไม่เห็นพี่หวังเลย หาพี่หวังเขาไม่ใช่คนบุ่มบามหรือหุนหันพลันแล่นน่าจะมีการเตรียมการบางอย่างไว้แล้วล่ะ เฮ้อในที่สุดก็รอถึงรอบคัดเลือกรอบที่2จนได้ ฮือน่ารักอย่าทำให้ข้าขายหน้าละ โหให้ตายเธอคนที่เหลืออยู่ที่นี่แต่ละคนดูแข็งแกร่งทั้งนั้นเลยในกลุ่มพี่น้องต้องมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันจำไว้นะเจ้าแว่น เฮ้นี่เงียบกันหน่อยถึงเวลาสอบแล้วผู้เข้าสอบที่ยังไม่มาจะถือว่าสละสิทธิ์ กรรมการผู้คุมสอบผู้ควบคุมวิญญาณระดับกลางเจียงคุน บางคนอาจจะทราบแล้วรอบคัดเลือกรอบนี้เรียกว่าการคัดเลือก6แผนกตามกฎแล้วจะอธิบายมาตรฐานของแต่ละแผนกให้ทุกคนได้รับรู้ก่อน ผู้ช่วยกรรมการคุมสอบวิญญาณผู้ช่วยระดับ3ดาวโมเซอร์ลิง เสี่ยวไฉเธอมาอธิบายหน่อยเด็กผู้ชายจะเขินอายอะไรกัน หน่วยงานหลักของสภาแบ่งออกเป็น6แผนกได้แก่กองทัพพิธีการทะเบียนกฎหมายข้าราชการและวิศวกรรม กองทัพเป็นกองกำลังหลักของสภาในการต่อสู้กับผู้ควบคุมวิญญาณจึงให้ความสำคัญกับความสามารถในการต่อสู้ของผู้ควบคุมวิญญาณและวิญญาณคู่หูเป็นอย่างมาก อันถัดมาเป็นกองพิธีการรับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาและรวบรวมข้อมูลข่าวกรองให้กับสภาหากวิญญาณคู่หูของคุณถนัดด้านการสืบค้นข่าวกรองก็จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากกองกำลังนี้ ต่อมากองทะเบียนผู้ควบคุมวิญญาณในกองนี้มักทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ภายในโดยวิญญาณคู่หูส่วนใหญ่จะมีบทบาทในการช่วยเหลือ ต่อมากองกฎหมายถูกมองว่าเป็นกองหน้าสำหรับบุกเบิกเกาะร้างและสำรวจพื้นที่ลึกลับจำเป็นต้องมีความสามารถในการต่อสู้เดี่ยวและการลอบเร้นที่ยอดเยี่ยม ต่อมาเป็นกองข้าราชการเน้นการรบในรูปแบบกองทัพขนาดใหญ่เนื่องจากผู้ควบคุมวิญญาณทั่วไปยากที่จะควบคุมวิญญาณคู่หูจำนวนมากพร้อมๆกันจึงทำให้คนในกองนี้หายากมาก และสุดท้ายกองวิศวกรรมเป็นหน่วยงานด้านการพัฒนาวิญญาณและการปรับปรุงสภาพแวดล้อมบนเกาะร้าง แม้จะเป็นงานที่น่าเบื่อแต่ก็มักจะได้รับเทคนิคการฝึกฝนวิญญาณที่ล้ำสมัยที่สุด พูดได้ดีมากสมกับเป็นลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายต้องมีความกล้าแบบนี้แหละ เอาละเตรียมตัวให้พร้อมการแข่งขันรอบแรกคือการผจญภัยเดี่ยว ซึ่งจะจัดขึ้นในภาพลวงตา ที่ท่านไฮฮวางจงเตรียมไว้ ดังนั้นภาพที่เจ้าทุกคนจะได้เห็นในการสอบครั้งนี้จะถูกบันทึกไว้ ขอให้ทุกคนอย่าประมาทละ ฮะเหนะนั่นมันอะไรกันละหรือว่านั่นคือ สุสานไฮฮวางที่เล่าขานในตำนาน สถานที่ที่ทำให้ผู้ควบคุมวิญญาณไม่กล้าย่างกายเข้ามาในเกาะตะวันออก วิญญาณระดับสูงที่อดีตประธานสภาทิ้งไว้เพื่อปกป้องสภา เฮ้ทำไมจู่ๆเขาถึงหายไปล่ะ ผู้เข้าสอบทุกคนไม่จำเป็นต้องตกใจ นี่เป็นขั้นตอนปกติของการเข้าสู่ระบบภาพลวงตา พระพี่เสี่ยวหมิงยังไม่มาอีกอย่างนั้นหรอ หาเย่ชิง สู้ๆละข้าเป็นกำลังใจให้ ท่านซือตู ท่านต้องเตรียมตัวควบคุมสอบแล้วนะเจ้าคะ ไม่คิดเลยว่าผู้ช่วยผู้คุมสอบที่ทำพันธสัญญากับข้าจะเป็นภูตชุดขนนก ธาตุน้ำและลม คู่รักการสะสมสมบัติ เป็นภูตผู้ช่วยที่เก่งกาจ โห ท่านซูตูไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ยิ่งทำให้ข้าพอใจเป็นอย่างมากเลย จุดเด่นที่ทำให้ภูตแบบนี้มีชื่อเสียงแย่คือ มันเลือกคนที่หน้าตาดีเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสาวสวยหรือหนุ่มหล่อ ไปกันเถอะใหญ่จักจั่นอกแบน และอีกอย่างเจ้าภูตตัวนี้ถ้าเจอคนที่หน้าตาดีกว่า มันก็จะทิ้งเจ้าของเดิมทันที เรียกได้ว่าพันธสัญญาไม่มีความหมายเลย และความภักดีของภูตนี้ขึ้นอยู่กับหน้าตาล้วนๆ ช่างน่ารำคาญจริงๆ ขอแค่หล่อเหลาจะเรียกข้าว่าอะไรข้าก็ไม่ว่าท่านหรอก ช่างเถอะด้วยหน้าตาของข้าการควบคุมภูตชุดขนนกย่อมทำได้สะดวกยิ่งขึ้น ฉากย้อนความทรงจำ มันซ่อนอยู่ในร่างกายอย่างนั้นหรอ น่าสะอิดสะเอียน นี่คือยาถอนพิษจริงๆใช่ไหม ผู้ที่กินเลือดเนื้อของข้าเข้าไปจะมีนิสัยเปลี่ยนแปลงไปมาก และไม่ได้เป็นการจงใจแต่อย่างใด จากนี้ไป เพื่อแลกเปลี่ยนเจ้าต้องช่วยข้าหาสถานที่พิเศษแห่งหนึ่งในสนามสอบใหญ่ ถือสิ่งนี้ไว้ หากมันเปล่งแสงออกมา นั่นหมายความว่าเจ้าพบกับเป้าหมายแล้ว เจ้ากลับมาที่นี่แล้วบอกตำแหน่งให้ข้าก็เพียงพอ ฮึตั้งใจให้ถูกจับ เพราะคุกลวงตาตั้งอยู่ใจกลางสภา ทำให้เจ้ามีโอกาสแฝงตัวเข้ามาในเขตภาพมายาได้ใช่ไหมล่ะ ก็นะ ที่ที่อันตรายที่สุด กลับเป็นที่ที่ทำให้สภาประมาทมากที่สุด แต่พอเจ้ามาที่นี่มันก็สะดวกในการทำงานมากขึ้น เอาเถอะข้าจะทดสอบผลของยาถอนพิษนี้ก่อนแล้วกัน ได้สิ ไม่มีปัญหา แต่เจ้าห้ามผิดสัญญาเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นอย่าหาว่าข้าเปิดเผยตัวตนของเจ้าละ เหมียว ฮึเจ้าแมวตัวนี้ แค่นี้กล้าดียังไงมาแย่งคุณชายไปจากข้ากัน เจ้ากระดูกเสาเห้านั่นพยายามแทรกซึมเข้าไปในภาพมายา คงมีแผนบางอย่างแน่ ท่านทูตผู้มีเกียรติขอให้หยุดก่อนเถอะ ควรทำให้เขาสงบไว้ก่อน รอให้หญิงสาวผู้นั้นกินยาถอนพิษ ข้าจะเอาคุกเลือดและรถคำรามกลับมาแล้วค่อยคิดบัญชีกับมันทีหลัง นี่พวกเจ้าสองตัวนะหยุดเล่นได้แล้ว ได้ค่ะคุณชาย ท่านพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ นี่ท่านทูตผู้มีเกียรติ หวังซือตู เฮ้ นั่นใครกันนะ น่ารำคาญจริง ไม่เห็นหรือไงว่าข้ากำลังศึกษาเกี่ยวกับแดนมายาอยู่นะ นี่เจ้ากล้ามองข้ามข้าหรือ โอ้ นี่ไม่ใช่หลิงเหยาเทียน คุณชายหลิงหรอกหรือ นี่บัตรใบนี้นะ ข้าจะให้เป็นรางวัลแก่เจ้า แค่เจ้ายอมทิ้งตำแหน่งคู่หูของท่านหญิงหยูหยี ใบนี้สามารถให้เจ้าเลือกสมบัติในคลังของตระกูลหลิงได้ตามใจ คิดให้ดีๆนะ เจ้าหวังซือตูบ้านนอก ฮะเฮ กำลังยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนสำเร็จ ยินดีต้อนรับท่านผู้ควบคุมสอบหมายเลข6หวังซือตูเข้าสู่ระบบแดนมายา แดนมายาที่ถูกสร้างขึ้นโดยสุดยอดวิญญาณไหหวงอี้ แทบจะไม่ต่างจากโลกความเป็นจริงเลย ทุกคนจะได้เผชิญกับแดนมายาที่สุ่มขึ้นมา ความยากง่ายก็จะยากง่ายแตกต่างกันไป นี่เจ้าแมวโง่จงลิ้มรสคมดาบแห่งเทพมังกร เหมียวเหมียว ผู้คุมสอบจะเดินทางตรวจสอบในดินแดนมายาประเมินผลการแสดงของผู้สอบและจัดอันดับตามคะแนนที่เหมาะสม แล้วก็เจ้าแมวกับเจ้านกนะครับกำลังตีกันอยู่ข้างหลัง <laughs> มีสถานะผู้ควบคุมสอบแบบนี้ทำเรื่องโกงได้สะดวกสุดๆไปเลย การสอบได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ท่านหวังซื่อตูโปรดรับผิดชอบงานตรวจสอบภายในดินแดนมายาครั้งนี้ด้วยครับ อย่าเข้ามานะ เหนียวหนืดแบบนี้นะ นี่มันน่าขยะแขยงเกินไปแล้ว ดินแดนมายาเขตดีหมายเลข 1967 ระดับความยากเริ่มต้น ทุ่งหญ้าสารคัดลัง ผู้เข้าสอบเย่ชิว วิญญาณผู้ช่วย2ดาวหมอกในไห เฮ้อเจอระดับความยากเริ่มต้นนี่ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วแท้ๆ เธอกลัวสกปรกอย่างนั้นหรอ สาวแว่นดูมีแววดี ถ้าตกรอบไปน่าเสียดายแย่เลย ช่างสกปรกน่าขยะแขยงจริงๆ ถ้าพวกแกเข้ามาใกล้อีกแล้วก็ฉันจะ น่าสงสารจริงๆ ดูแล้วช่างอ่อนแอ ดวงตาแห่งความตายกำลังส่องแสงอยู่เหนือหัวของพวกแก ไอเศษสวะสกปรกเอ้ย บ้าจริง นั่นมันอะไรนะ พื้นที่ที่2หมายเลข319ระดับความยากระดับสูงสุสานดาบผู้เข้าสอบเกาเฉิงเย่ วิญญาณผู้ช่วยระดับ3ดาวสุนัขจิ้งจอกหิมะ ดาบอย่างนั้นหรอ ใช้สายตาเลือกดาบที่เหลืออยู่แล้วอาศัยพลังของดาบท้าทายวิญญาณผู้เฝ้าประตูอย่างนั้นหรอ และขณะที่เกาเฉิงเย่จะเอามือไปจับดาบนะครับมันก็มีแรงดีดออกมาละหรือว่ายังแตะต้องไม่ได้อย่างนั้นหรอฮึถูกดาบปฏิเสธนี่มันหมายความหรือว่า นี่คือตราประทับแห่งดาบที่ถูกผนึกของตระกูลกงเฉิงในตำนานอย่างนั้นหรือเด็กคนนี้ช่างน่าสงสารจริงๆ พื้นที่ปิงหมายเลข1148ระดับความยากปานกลางการค้นหาสิ่งของผู้เข้าทดสอบหรีไหนรั่ว วิญญาณผู้ช่วยระดับ2ดาวแมงมุมเงา เจอแล้วจากการสั่นไหวของใยแมงมุมด้านขวาด้านหน้ามีความผิดปกติรังของพวกโจรภูเขาน่าจะอยู่ตรงนั้น ความสามารถในการค้นหาของเธอนั้นโดดเด่นเป็นอย่างมากฝ่ายพิธีการน่าจะยินดีต้อนรับคนเก่งๆแบบนี้ พื้นที่ G หมายเลข3488ระดับความยากปานกลางการก่อสร้างจำกัดเวลาผู้เข้าทดสอบเย่กุยจังวิญญาณผู้ช่วยระดับ2ดาวถังเก็บทองแดง และทันใดนั้นเจ้าถังก็ได้พูดออกมาว่าเฮ้ไอ้หนูฉันเป็นวิญญาณสำหรับช่วยสนับสนุนนะไม่ได้เอามาไว้โจมตีแบบนั้นเฮ้ตะลุงเอ้ยผู้ชายก็ต้องจุดไฟชีวิตและสู้ให้เต็มที่สิวะ หาให้ตายเถอะทั้งที่ถังเก็บทองแดงน่าจะเหมาะสมกับฝ่ายงานช่างที่สุด ใช้สำหรับส่งวัสดุสิ่งของสนับสนุน แต่เจ้าของดันเป็นนักบ้าสู้ระห่ำจากฝ่ายทหารซะได้ พื้นที่สวีหมายเลข 2333 ระดับความยากขั้นต้น การขับไล่หนูพิษ ผู้เข้าสอบ ฉินเสี่ยวเสี่ยว วิญญาณผู้ช่วยระดับ2ดาว สัตว์เกาะภูเขา เฮ้อาเยียนที่นี่หนูเยอะมากเลย เฮ้นี่มันแปลกจัง หนูเขี้ยวคม1ดาวตัวเล็กจริงๆสินะ การทดสอบในด่านนี้วัดระดับความคล่องตัว เหมียว หืม หลังจากที่ข้าแอบให้พวกมันกินเลือดของเจ้ากระดูกเศร้าห้าวไป เจ้าหนูเขี้ยวคมพวกนี้ก็บ้าคลั่งขึ้นมาจริงๆ และทันใดนั้นพระเอกของเราก็เอายาถอนพิษให้เจ้าหนูกิน และมันก็กลับมาเป็นแบบปกติเลยนะครับ โอ้ยาที่เจ้ากระดูกเศร้าเฮาให้มาเป็นยาถอนพิษของจริงสินะ ว้าว โดนหนูเขี้ยวคมจำนวนนี้ล้อมไว้ นี่มันเป็นระดับความยากข้างต้นจริงๆอย่างนั้นหรอ นี่ใหญ่หน้าอกบันลาบใช้สิทธิ์ของผู้ควบคุมสอบค้นหาตำแหน่งผู้เข้าสอบชื่อไปเจียหน่อย รับทราบแล้วจะทำเดี๋ยวนี้เลยค่ะ กำลังขอใช้ระบบค้นหากำลังตรวจสอบ ท่าน ผู้นั้นที่ชื่อว่าไปเจียผ่านด่านไปแล้ว เขตคังหมายเลข 4901 โลกมายา ความยากระดับสูง การฝึกปรือวิญญาณ ผู้เข้าสอบไปเจีย วิญญาณระดับ2ดาว สารเสินปา หรือสารเสินเซียวนะครับ มันคืออย่างเดียวกัน หืม นี่ไม่ผิดใช่ไหม โลกมายานี้ทดสอบความสามารถของผู้ควบคุมวิญญาณ การเข้ากันกับวิญญาณ เพียงแค่ฝึกปือวิญญาณป่า5ตัวก็ถือว่าสอบผ่าน แต่เธอกลับทำให้เหล่าวิญญาณยอมสยบทั้งหมด และไม่ใช่แค่การฝึกปือแต่เป็น ทำให้มันเป็นราวกับว่าเธอเป็นราชันของพวกมัน ทำให้มันยอมสยบและคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ของราชินี นี่มันช่างน่าหวาดกลัวอะไรเช่นนี้ เขตเจี้ยหมายเลข 061 โลกมายาความยากระดับสูง สถาบันสงคราม ผู้เข้าสอบเย่ชิง วิญญาณต่อสู้ระดับ2ดาว เหมาเซียว ฮ่าฮ่ารอบที่8แล้วนะ ถังหยวนเตรียมตัวให้ดีล่ะ ศัตรูรอบถัดไปจะมาถึงสนามรบภายใน 30 วินาที จงบดขยี้พวกมันให้สิ้นซากซะ สมกับเป็นคนที่ฉันเล็งไว้จริงๆ ต้องดึงตัวมาเข้าตระกูลหลิงให้ได้ เหลืออีกแค่2รอบเขาก็จะผ่านด่านแล้ว ตระกูลหลิงต้องการลูกน้องที่มีศักยภาพแบบนี้ และทันใดนั้นก็มีเสียงประกาศขึ้นมาว่าผู้เข้าสอบไปเจียความยากระดับสูงผ่านด่านได้อันดับที่1มะไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนผ่านได้เร็วขนาดนี้ เขตสวีหมายเลข 2333 โลกมายา ประกาศทั่วทั้งเขตผู้เข้าสอบไปเจียผ่านด่านสำเร็จ ฮ่าฮ่าฮ่าหนูอย่างแกนะกัดฉันไม่เข้าหรอกโว้ย เฮ้เฮ้อย่ากัดข้างล่างเซ่ บ้าเอ๋ยไม่ดีเลยยายบื้อนั่นทำตัวโดดเด่นเกินไปแล้วได้ที่หนึ่งรอบแรกมันไม่มีความหมายหรอกกลับทำให้ดูโดดเด่นและโดนผู้เข้าทดสอบคนอื่นเพ่งเล็งแทนได้ เฮ้นี่เจ้าตัวน้อยน่ารักนี่ช่วยอะไรข้าหน่อยได้ไหม ได้สิเจ้าคะท่านหล่อมากเลย เฮ้การได้ที่อันดับกลางๆนะดีที่สุดแล้วแล้วค่อยเร่งในตอนท้ายๆต้องหาคนมาช่วยดึงความสนใจของเธอไปหน่อยแล้วล่ะ ผู้เข้าสอบฉินเซียวเซียวในโลกมายาหมายเลข 2333 ดูท่าทางร่างกายแข็งแกร่งไม่ธรรมดาเลย โหรอยยิ้มแสนงดงามแบบนี้ข้าจะเป็นคนคอยปกป้องเอง การแก้ไขคะแนนในโลกระดับสูงที่เป็นโลกมายาแบบนี้นี่มันผิดกฎชัดๆแต่ช่างเถอะถ้าหากคุณชายบอกว่ามันดีข้าก็ว่ามันดีแหละนะ ประกาศทั่วทั้งอาณาเขตการจัดอันดับได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว และคนด้านซ้ายก็ได้พูดนะครับ เฮ้การจัดอันดับนี่มันระดับต้นอีกแล้วหรอนี่มันเรื่องตลกอะไรกัน ผู้เข้าสอบฉินเซียวเซียว และเยชิงก็ได้พูดขึ้นมาว่าให้ตายเถอะข้าจะพยายามให้หนักกว่านี้ และผู้หญิงคนฝั่งขวาก็ได้บอกว่าหืมนี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน สินเชียวเชียวด้วยวิธีการอันยอดเยี่ยมผ่านด่านโลกมายาระดับต้น เป็นอันดับที่หนึ่งหาฉันได้ที่หนึ่งหรอเนี่ย